เมื่อเจ้าหมาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากท่อระบายน้ำพอลองส่องลงไปดูนั่นมันเหมือนจะเป็นเม่นไม่ใช่หรอมันตกลงไปได้ยังไงหรือมุดมาจากที่อื่นต้องช่วยน้องแล้วล่ะทั้งคู่เลยช่วยกันเปิดฝาท่อพอเปิดฝาออกมาได้คนนึงก็รีบไปหยิบกล่องมาใส่น้องอีกคนก็หาถุงมือและค่อยๆอุ้มน้องขึ้นมาพอได้เห็นหน้าน้องใกล้ๆเท่านั้นแหละเป็นใจละลายวิ่งเจ้าจิ๋วน่ารักมากเลยเขาตัดสินใจจะดูแลน้องไว้ในสวนผักของเขาและเหมือนเจ้าเม่นจะมีพี่เลี้ยงตัวน้ำตาลนี่ด้วยสนใจไม่หยุดเลยดีที่ที่บ้านชอบเลี้ยงนกเลยมีพวกหนอนนกแห้งอยู่เขาเลยตักไปให้น้องกินพร้อมกับหามะเขือเทศลูกเล็กๆจากสวนฉีกเป็นชิ้นเล็กๆให้น้องอีกด้วย แล้วก็หาทำถ้วยน้ำเล็กๆมาให้น้องด้วยแต่น้องดูจะยังงงๆไม่ยอมกินอะไรเลยสักพักเหมือนจะกินนิดหน่อยแล้วก็หลับไปแต่แล้วฝนก็เริ่มตกหนักมากเขาเลยต้องรีบวิ่งออกไปช่วยน้องเข้ามาในบ้านไม่งั้นสงสัยได้จมน้ำแน่ๆโอ้โหเปียกแฉะตอนนี้ปลอดภัยอยู่ในบ้านอุ่นๆเรียบร้อย